อ่าคอมผมเนี่ยเปิดเครื่องแล้วมันเป็นอย่างนี้อะ ไม่ทราบว่ามันเกิดจาก สาเหตุอะไรอะครับผม เนี่ยพอเปิดปุ๊บแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้ เป็นบ่อยมาก ผมนึกว่าฮาร์ดดิสก์มันเสีย แต่หลังจาก ที่เอาฮาร์ดดิสก์ มาทำความสะอาดเช็ดโน้นเช็ดนี้ ถอดแจ็คในตัวคอมเสียบใหม่นึกว่ามันจะสกปรก มันก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย แต่ครั้งล่าสุดฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูกข้อมูลหายไปหมด หรือมันจะเกิดจากไวรัส ตัวไหนหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้เก่งคอมเท่าไหร่ด้วย อ่า ใคร เห็นรูปภาพนี้แล้วช่วย อ่าบอก ให้ผมหน่อยครับว่ามันเกิด จากอะไรครับ มันเป็นอยู่ประมาณ สองสามวันแล้วครับผม เนี่ยกว่าจะเปิดคอมขึ้นได้เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ครับผม เนี่ย บางครั้งก็เป็นห้าหกนาทีนะ แต่นี้มันครั้งนี้มันไม่นานเท่าไหร่ อ่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับผม อาการคอมมันเป็นอย่างนี้ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ แก้ปัญหาไม่ถูก ขอบคุณมากนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ